การบ้านวิชาคัดไทย
หนังสือคัดไทยนะคะ เด็กๆเปิดไปหน้าที่สี่ค่ะ ค่ะ หน้าที่สี่นะคะ คำสั่งเขาบอกว่าให้นักเรียนลากเส้นตามรอยประ และระบายสีภาพนะคะ ค่ะ เส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นตรง จากซ้ายไปขวานะคะลูก ตามทิศทางของลูกศร ลูกศรชี้มาอย่างนี้นะคะ ค่ะ เราไปเริ่มเขียนกันเลยนะคะ ค่ะ เด็กๆเริ่มจากตรงนี้นะคะลูก แล้วก็ลากมา ตามรอยประนะคะ ค่ะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองก็อยู่ตรงนี้นะคะลูก เด็กๆสังเกตรอยประนะคะ ค่ะ บรรทัดที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม และที่สี่ก็เขียนเหมือนกันนะคะ แต่บรรทัดที่ห้า เส้นรอยประจะห่างๆกันแล้ว เด็กๆต้องรู้จักสังเกตนะคะ เริ่มจากตรงนี้ หนึ่งจุด สองจุด แล้วก็สามจุด มีแค่สามจุดนะคะลูก เด็กๆต้องเขียนให้ ตรงกันนะคะ สามจุดนี้ ค่ะ ลากมาแบบนี้นะคะ ค่ะ ต่อไป บรรทัดที่หก จะมีแค่สองจุดนะคะ ตรงกลางไม่มี เพราะฉะนั้นเด็กๆต้อง สังเกตแล้วค่ะ คอยเล็งเลยนะคะ ลูกลากจากตรงนี้มาหาจุดตรงนี้นะคะ เด็กๆก็ลากมาเลยให้ตรงกันเลยนะคะ ค่ะ เด็กๆลากให้ครบทุกเส้นนะคะ ค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะ เป็นการลากเส้นตรงจากขวาไปซ้ายนะคะ ค่ะ เหมือนกับตอนแรกนะคะ แต่ทีนี้เขียนจากขวาไปซ้าย เมื่อกี้เราเขียนจาก จากซ้ายไปขวานะคะ ค่ะ เด็กๆก็เริ่มจากตรงนี้เลยนะคะลูก เริ่มลากตามรอยประเลยนะคะ ค่ะ เส้นที่หนึ่ง ตรงนี้ก็เส้นที่สองนะคะ ค่ะ เขียนเหมือนกันทุกบรรทัดนะคะ แต่บรรทัดที่ห้าก็เริ่มมีสามจุดนะคะ เด็กๆก็ต้อง เล็งเลยนะคะ จุดที่หนึ่ง ที่สอง และที่สามต้องให้อยู่ ตรงกันนะคะ วิธีการเขียนนะคะ ลากไป อ่า ลากแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ ส่วนบรรทัดที่หกก็มีแค่สองจุด เด็กๆต้องต้องดูให้ดีนะคะลูก ดูในในช่องของของ ของเส้นนี้นะคะ แต่ละช่องนะคะลูก ช่องนี้ก็จุดที่หนึ่ง จุดที่สองอยู่ตรงนี้นะคะ ค่ะ ลากไปค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นการฝึกการเขียนเส้นตรงนะคะ ค่ะว่าเด็กๆเขียนครบทุกเส้นแล้วทุกช่องแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมระบายสีรูปภาพให้สวยงามด้วยนะคะลูก ต่อไปเราไปดูวิธีการเขียนหน้าที่ห้ากันค่ะ ค่ะ หน้าที่ห้านะคะลูก คำสั่งเขาบอกว่าให้นักเรียนลากเส้นตามรอยประและระบายสีภาพนะคะ ค่ะหน้านี้ก็ให้ระบายสีภาพเหมือนเดิมนะคะลูก เด็กๆเขียนตามรอยประนะคะ ค่ะเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นโค้งขึ้นนะคะ โค้งขึ้น จาก ซ้ายไปขวานะคะ ค่ะเราไปดูวิธีการเขียนกันนะคะลูก ค่ะเด็กๆเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคะ โค้งขึ้น จากซ้ายไปขวานะคะ ค่ะแบบนี้นะคะเหมือนกบกระโดดอะค่ะ เหมือนกบกระโดดนะคะ ค่ะเริ่มจากตรงนี้เลยนะคะ มันจะมีจุดอยู่นะคะลูกโค้งขึ้น ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าเส้นโค้งขึ้นจากซ้ายไปขวานะคะ ค่ะ บรรทัดที่สองและที่สามเขียนเหมือนกันนะคะ แต่บรรทัดที่สี่เขาจะเว้น ช่วงไว้รอยประนะคะ เว้นช่วงไว้เด็กๆต้องเขียนเองแล้วล่ะค่ะ ค่ะเด็กๆก็รู้จักสังเกตตรงนี้ให้โค้งเลยนะคะลูก เด็กๆก็ลากไปนะคะ แล้วก็โค้งมาอย่างนี้นะคะลูก ค่ะ ลากให้ครบทุกเส้นนะคะ ค่ะ ต่อไปด้านล่างนะคะลูก เป็นภาพจิงโจ้กำลังกระโดดนะคะ กระโดดไปข้างหน้า ก็คือกระโดดจากขวาไปด้านซ้าย เส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นโค้ง ขึ้นจากขวาไปซ้ายนะคะ ค่ะ เราไปดูวิธีเขียนกันนะคะลูก เริ่มจากตรงนี้เลยนะคะ โค้งขึ้น นะคะ โค้งขึ้น ค่ะ แล้วเส้นที่สอง โค้งที่สอง เด็กๆก็ลากจากตรงนี้เหมือนเดิมนะคะลูก ลากไป แล้วก็จะมีเส้นบรรทัดที่สี่เหมือนกันนะคะ เขาจะเว้นช่องว่างไว้เยอะเลย ให้เด็กๆฝึกเขียนด้วยตัวเองนะคะ ค่ะ เด็กๆก็ลากจากตรงนี้เลยนะคะ ลากโค้งขึ้นนะคะลูก ค่ะ เมื่อเด็กๆเสร็จหน้านี้แล้วนะคะ อย่าลืมระบายสีรูปภาพให้สวยงามด้วยนะคะ ค่ะ ต่อไปเราไปดูวิธีเขียน พยัญชนะในสมุดเล่มสีเหลืองกันค่ะ